ได้อยู่ดอก อ่าได้
ที่ไป อ้อมที่เนอะ
มันเนื้อหูพอดีมันไม่เห็นป่าบอนยังวะลูกบอนดี
โอ้ปีไก่นี่คือคักเนาะพ่อป่าเนาะ
นะ
ปีไก่นี่ครับ
เคยอยู่ไส
ปีไก่นี่คือที่คักเนาะครับ
โอ้ยมันลวดเนาะ
ครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะน้ำมันลวดนั่นน่ะนั่นน่ะท้อง น่ะลวดไป
น้องน้อย น้องน้อยแค่น่ะ
ทำ
บอกว่าทางใดแล้วเนาะปีไก่นี่ครับ
อืมหัวกระท่วมหมดเนาะ
ป่าลายนี่ปีไก่นี่
มันจะลวด โว้ยอย่ายุบอย่า ยุบอย่า โอ้ย
แข้งเสาเนี่ยเด้
เอ้ยมาบ่ได้เลยทุกคน
สำรวจไม้ครับ
โอ้ อยู่ไป ขาขานั่นก็ลงได้เพียงเอา มันก็ล้นพี่เนาะมันก็มาแล้ว
ครับ
ไปตามไป
พ่อสวัสดีครับขอบคุณหลายครับ
เออเออเออไปไป
ครับ
นี่ครับแล้วตา
นี่เป็นการสำรวจไม้นะครับผม ถามเจ้าของนาแล้วอนุญาตให้ใส่ แล้วปีนี้น้ำบ่รวดครับ เดี๋ยวที่ไปปรึกษากับทีมงานเบิ้ง แต่สีน้ำดีครับนี่พูดละทางย่างก็สะดวก บ่เคยมาครับหมายนี่ก็เลย อันนี้เป็นสีครับนี่บนกอไผ่นี่ครับน้องนะครับ สีน้ำไหลตวดๆเลยครับ อันนี้แม่น้ำซีครับผม นี่ครับ นี่เพิ่นห่านเพิ่นยกย้อครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวได้หมายเราที่ลงมือเลยนะครับใส่เบ็ดเลยนะครับนี่ทีมงานก็ล่วงหน้าไปแล้วผู้หนึ่งเดี๋ยว หมายที่ถามพ่อใหญ่แหละครับพ่อใหญ่ให้ใส่อยู่นะครับ ไปเด้อพี่น้องนี่ครับ เบ็ดเริ่มแล้วครับนี่ทีมงานบรอจะมัน เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแรงนะครับผม นี่รอบแรกก็ใส่ ขี้กระเดียนครับ
เดี๋ยวก่อน
ไปครับ บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง โอ้น้ำสีน้ำงามเลย คันใดเหรอ
ผมไปนี่เจ้าไปต่อไปรถ
อ่ะอันนี้กำลังแบ่งคันนากันย่างนะครับมีสามคนมื้อนี้
กำลังยัดกันหน้ากัน
<laughs> อันนี้ไอ้มูเลือกก่อนครับโอ้งามงามอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง ไม้สวยครับไม้สวย ไอ้ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเสียงปลาดินครับอยู่หลังใดเนาะนี่ครับ ไอ้เบ็ดบ้านได้แล้วเลยครับเฮ้ยยึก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 พี่น้องยึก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  รุ่นก็ไปเขาสูงคือปลาดุกเถอะพี่น้อง เตรียมแรกเตรียมแรกได้บ่เนาะรุ่นกัน อืม โอ้ปลาดุกปลาดุกอีหลีครับปลาดุกปลาดุก โอ้เตรียมแรกครับ เตรียมแรกเตรียมแรกโอ้คือไหลจริงๆเนาะป่ะเนี่ย โอ้ปลาดุกไหลครับ <laughs> นี่ครับ ปลาดุกทางน้ำซีก็ที่ เป็นตัวสั่นๆครับแต้มแรกถือว่าหมันแล้วครับพี่น้องรุ่นกันครับคืนนี้ ถุงใส่ปลาก็บ่ได้ออกมาเด้พี่น้อง เดี๋ยวใส่ยามนี่ครับนี่ ใส่ยามแล้วครับใส่ปลาก็บ่ได้ออกมาพี่น้องเอ้ยใส่ยามแล้ว เอาหลังนี้ หลังนี้เงี้ยยังอยู่ครับ เรียกว่าเสียงปลาดิ้นอีกไหมครับ โอ้ไห้นี่เอาการนี่ครับ อีหลีพี่น้องอีหลี นั่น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 ปลายังครับปลายังบิด บิดลูปไปแล้วครับ นี่ครับเกียร์นะครับโอ้เบิ้งคันเบ็ด เอาแล้วครับไห้นี่ไห้นี่ โอ้ปลาคอน้อยปลาคอน้อยแต้มสวยครับแต้มสวยบ่น้อยครับบ่น้อย กำลังปนครับ โอ้แต้มที่สองครับผม เอาละบาทเนี่ยคืนนี้ อากาศนิ่งๆนะครับ ถ้าฝนเป็นใจได้รุ่นกันแล้วครับแต้มสองครับปลดปลาก่อนพี่น้อง นี่ก็ไอ้สี่หาตัวที่พี่น้องนะครับ ใส่เบ็ดบนทันเลี้ยวอยู่ยามกลับเมื่อยครับหิวเข่าแล้ว หาทอครับโอ้เบ็ดคือหมบมือชีพี่น้อง เออเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เสียงปลาบอนทีเนาะน้ำขุ่นในเล่ครับ โอ้นั่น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  มีแต่รุ่นนี่ครับช่วงนี้เก็บแต้มไว้ก่อน เก็บแต้มครับแต้มที่หกแล้วครับ ครับพี่น้องยามกลับครับใส่วันแล้ว มันมีหอดแนวใส่ไป นี่ครับตัวปลากำลังพอเจียวครับ สองเตี้ยมแล้วเนาะ สามเตี้ยม
โอ้ใส่งามอยู่
สี่เตี้ยม โอ้เหี่ยงเบิดวะ
ใส่ปนใส่ปน
เออ นี่ปลาดุกครับเตี้ยมที่ห้า อ่ะ
โอ้ปลาดุกตัวงามเนาะ
นี่ของทีมงานนะครับเนี่ย เราก็ได้ถุงไปกันครับพึ่งบ้านใส่เผ็ดแล้วครับผม ไปครับพี่น้องครับเอาปลามาไว้แล้วก็ฟัง เอาอีกแล้ว โอ้ปลาเข็งครับอันนี้เบ็ดทีมงานครับทางพัน <laughs> อันนี้ไปยามกันทางเดียวกันครับพันได้แยกกัน รอบแรกครับพี่น้อง ท้ายเงี้ยครับผม แบ่งเงี้ยกันไปกัน หิวเข่าวก็หิวเด้บ้านนี้อยากกินนะปลากระซุงยี่ตีเบ็ด
โอ้ได้รุ่นอยู่ทางหัวเนาะ
อืม เดี๋ยวค่อยย้ายไป
ว่าของนี่
เฮ้ โอ้ไปเฉียง มันคือพันคักเตี้ย หัวพี่น้องไปเฉียงไหม <laughs> ว่าปลาคองี้ ไม่น้อยปลาคองี้สวบมันลื้อเนี่ย ยี่หลีว่ามาก หอยปลาคองี้สวบวะ เออ เออกัดหางไหม อืมเสียดายใช่พี่น้อง หลังนี้ เหียอยู่ครับ เฮ้ สองเตียมน้อยๆครับพี่น้อง โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ <laughs> จะรุ่นนี้แหละครับเนี่ย ปีนี้น้ำ น้ำมาหลาครับ เอามีแต่ลูก แย่ครับ เก็บแต้มไปก่อนครับผม ตอนนี้ครับใส่สลิงครับผม เสียงปลาเอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้หลูบเลยครับพี่น้อง วิแขนนะครับโอ้เห็นแต่หัวครับ อุ้ย โอ้ตัวนี้ตัวงามตัวนี้ตัวงาม ตัวนี้ตัวงาม เห็นตัวหัวครับ ของงาครับ นี่ครับ ใส่สวยครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ใส่สวย ขยับใส่ขึ้นมาแล้วครับรอบ แรกครับ เด็กมารุ่นว่านี่มีตัวใหญ่ปะ นิ่งพี่น้องนิ่ง ลุกครับลุกลุก งึกงึกงึกครับงึกงึกโอ้ใหญ่เลยครับผม โอ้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  เสียบไปก่อนครับเสียบไปก่อน เตรียมที่สองนะครับปลาดุกตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ครับรอบนี้ครับ ปวดปากกันเลยครับพี่น้อง ยังเอาอีกแล้วพี่น้อง เบ็ดโกงครับเบ็ดโกง ป่ายังครับป่ายัง ในกลุ่มแท้ อุ้ย เอ้าไม่หลุดเลยโอ้ปวดคอปวดคอโอ้ย คอครับปวดคอ นี่ครับ โอ้หมานแล้วครับหมานแล้ว รอบแรกครับผม ปวดปลาครับ เพียนเป็นจิ้งหรีดครับ ไหนครับสวยครับพี่น้องเสียงน้ำไหล นี่ครับบรรยากาศหาอยู่หากินนะครับ น้ำไหล เอ้าเบ็ดหมวบอีกแล้วพี่น้อง โอ้เห็นตะหนวดครับเห็นตะหนวด ตาแดงครึ่งครับตาแดงครึ่งอู้ ปลาดุกครับปลาดุกพี่น้องเบิ้ง โอ้ เอาละครับ ดู ให้คุ้มครับให้คุ้ม รอบ แรกเลย นะครับรอบนี้ได้อีกครับ นี่ครับ แต้มสวยๆครับผม นี่ครับหมานครับหมานหมาน ดุกตัวที่สามแล้วครับผม นี่จะเหลืองเหลืองหุ้ยครับนี่ เราจะหมานครับฝากติดตามครับผม เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วครับปลาดุกอีกแล้วให้เดียวกันครับเลี้ยงหลัง เลี้ยงต่อกันเลยครับผมพุ่นพุ่นพุ่น เอาเรื่องครับเอาอีกแล้ว นี่ครับนี่ครับ มาพี่น้องมา มาครับ นี่นี่ก็ตัวนี้บอใหญ่ปานไหนครับแต่ว่าสวยครับ แต้มสวยครับ ปวดก้อนพี่น้อง โอ้ดินทีแท้ โอ้ แต้มที่สามแล้วครับปลาดุกรอบนี้นะครับ นี่รอบแรกครับพี่น้อง โอ้ย นี่ปลาคอแยกไว้เด้ อ๋อ หนึ่งแต้มตรงนี้ใครเนี่ยกูมูเด้นี่ สองโอ้มีแต่รุ่นเจียวครับ สาม <laughs> สี่ ห้า หกนับเบิดแล้วเนาะเจ็ดแปด เก้าอันนี้ตายเอาไปปิ้งครับ นี่ที่เด็ดทุกพี่ที่เด็ดอ่ะ
อืม
อืมลุกหนึ่ง โอ้ สอง
โอ้ตัวนี้ตัวงามดู
ปลาดุกสองแล้วปลาดุกตัวที่สามครับ โอ้รอบแรกเลยพี่น้องเนี่ยสีกระเดียนครับเลย หลังสวย โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ ดงปลาดุกพี่น้องดงปลาดุก เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ปลาดุกครับปลาดุกอืม กำลังสวยครับกำลังสวย อ่ะปักไปก่อนครับ อืม อืม ดินดีขนาดครับผม ครับผมช่วงนี้ก็ตีสี่กว่าแล้วนะครับ พา ปูเบ็ดครับผม ได้ ตามที่ตัวแล้วครับพี่น้อง ไป ปูเบ็ดกลับบ้านครับผม นะครับนานครับ พี่น้องชมช็อตปลา เลือกให้ชมแต่ช็อตปลาถือครับ ปลาอย่างพี่น้องมาลุ้นกัน นี่ยึกยักยึกยักอยู่ครับผม โอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก ลงปลาดุกครับนี่ ครับผมมานี่แล้วครับ ปลาดุกทั้งซีก็ได้ตัวสันๆนะครับอ้วนๆนะครับผม ติดแม่น้ำซี นี่ครับ หมดปลาครับพี่น้อง